โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Scarlet deer inn นะครับ กับเกมที่เป็นลายการ์ตูนแบบ เขาเรียกเหมือนยุคกลางเนาะ ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงตั้งค่า เห็นปะมันเป็น art ยุคกลางอะ่ะ ซึ่งเป็น art ที่ผมชอบนะ ใช่ผมชอบอะไรความเป็นยุคกลางมาก ส่วนเกมนี้ ผมจะ มาเล่นคร่าวๆเนาะผมไม่ได้จะให้มาเล่นเสพในเรื่องอะไรอย่างนั้นแต่จะมาเล่นคร่าวๆว่าระบบเกมเป็นไงภาพเกมเป็นยังไงเนาะ feel เหมือนรีวิวระยะสั้นแบบง่ายๆไปแล้วกัน <laughs> โอเค ส่วนเกมอื่นยังเล่นอยู่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น อเพกสปูกี้หรือว่า ต่างๆที่ตามมา แต่ผมแค่มาวางแผงเฉยๆวางแผงขายจองไว้ก่อน <laughs> โอเค คือตอนนี้ wishlist อุ้ยอุ้ย stream ตัวเองไม่ได้แป๊บนึง เอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไป add wishlist ไว้เพราะว่าผมเล็งมานานแล้วเกมนี้ แต่ผมอยากจะอุ้ยมีเช็คด้วย เออลืมบอกเกมนี้มาจากเช็คเนาะ คู่สามีภรรยาเช็คเนาะ งั้นไปเริ่มเลยแล้วกัน ผมเล่นเกมนี้ไว้นานแล้วอย่างที่ผมบอกทุกคน ใช่แต่ผมไม่ได้เอามาเล่นสักทีเพราะตามคิว <laughs> เคก็ถึงคิวของเธอสักที มาตัวเกมยังเป็น demo เพราะฉะนั้นทุกคน enjoy กับการเล่น enjoy กับการดูนะครับวิมี demo ด้านล่างด้วย ไหนดูสิ อันนี้ซิปสนิปเนาะเหมือน ตัวละครเด็กนี้ชื่อคูบา <laughs> เออหมูเด้งนั่นแหละ เขาเรียกอะไรอะคูบาช่วยหมูเด้งด้วย <laughs> เออ มาคือเขาบอกว่าเดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกัน คนชื่อบาร่าเนี่ยขโมยเอาไอ้นี่ออกไป ปุ๊บตามจริงผมเล่นมารอบนึงแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นมันเกิดเขาเรียกอะไรอะผมใช้จอยเว้ย แล้วผมปรากฏว่าผมคิดว่าเกมอะ มันไม่สามารถเลือกคำตอบได้อะไรอย่างนี้ส่วนผมปรากฏมันเป็นที่จอยผมไม่สามารถเลื่อนลงได้เนาะ ทำให้เสียงเพลงอะผมก็ไม่ได้ไปตั้งค่า เลยเสียงดังกลบเสียงตัวเองไปหมดเลย เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแม่บ้านบ้านเราเอง เดี๋ยวเราต้องไปหยิบไวน์ด้วย แป๊บนึงนะคน โอเคเข้าทางนี้ไปเลย ดูเรื่อง แอนิเมชันเรื่อง art สิเห็นไหม สวยไหมทุกคน หากสนใจก็ request มานะเฮ้ยเอาเวียนแล้วลืมอ่าน เพราะว่า ส่วนใหญ่ไอเนี้ยตอนพวกเนี้ยผมจะ กดคำตอบแรกหมดเลยเพราะว่า จอยผมมีปัญหา อันนี้ก็มีลูกเรา ไปพูดเล่นกับ ลูกค้าแขกมาเยือนเนาะ ก็มากินข้าวนั่นแหละ บาร่า พอได้แล้วนี่ไง โอเคเดี๋ยวเราออกไปเลยดีกว่า แม่จ๋าไปไหน ไม่ต้องไปหาเพื่อนบ้านลูก เดี๋ยวกัก demo ไว้ก่อน เดี๋ยวในเรื่องเรามาเสพเป็นเกมเต็ม เผื่อคนสนใจได้มาเสพเกมเต็มเลย อันนะ วางแผง วางแผง เราต้องมาเพื่อนบ้าน เป็นการเล่นแบบ speedrun อึ๊บ โอเค Goodness you see ทำไมป้าคุยเยอะจังเลยอ่ะ ผมต้องรีบทำเวลานะเนี่ย เอ้า เอาตามจริงบทสนทนามันเสร็จตั้งนานแล้วนี่ แต่กูมัวแต่โม้ ก็เพิ่งอ่านอมดดอนเมื่อกี้ นี่คือตัวเกมคร่าวๆนะ demo นะเนี่ย เหมือนได้ยินว่า สองคนเนี้ย เขาทำเองเกือบหมดเลยนะ ใช่ เรื่องเพลง เรื่องแอนิเมชันต่างๆนานา ขอชื่นชมเลย ดูสิ เห็นไหมท่าวิ่งก็แบบ อ๋อ ต้องไปเอาโทนี่ผม โอเค ลืมเลย เสร็จยังจ้า ป้า โอเค อึบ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 มา Beekeeper เหมือนป้าแกก็คุยเก่งนะเนี่ย ใช่ เหมือนหลักๆบทสนทนานี้ก็คือ ให้เราไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนดูแลผึ้งอ่ะ beekeeper อ่ะ เอาเค้กไปให้เขา มา มันก็จะมีข้างทางเราสามารถกด interact ได้เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้น เราจะให้รีบดู เอลซี่ เกิดอะไรขึ้น มาเล็ก ใต้ของนี้ชื่อมาเล็ก ขอบคุณอีกครั้ง เราเคยช่วยเหลือพ่อเขาเนาะ ไอ้นี้ก็เลยจะอาสาช่วยให้ถ้าเกิดแบบว่ามีปัญหาอะไร feel แบบกูสร้อยค่อยได้ เอ๊ะเขาเรียกอะไร สร้อยได้นะ เราต้องมาหาชายผลิตไวน์ก็คือออโต้ ตรงนี้ ปึ๊บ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  ตามจริงผมเล่นไปจบรอบนึงแล้วล่ะ <laughs> ผมรู้สึกแบบไอ้นี่ ก็เลยอยากเอาไปลง Facebook แทน เพราะว่าเขาเรียกอะไร feel ตื่นตาตื่นใจผม หมดไปกับคลิปนั้นละ จึ๊บเลย งั้นวันหลังผมเกมไหนที่มันควรใช้จอยผมไม่เล่นจอยแล้วกันนะจอยผมมันเริ่มพังแล้ว นะทุกคน เข้าใจกัน อันนี้หลวงพ่อก็จะบอกว่าไอ้ผู้หญิงเมียของออตโต้อะคนทำไวน์อยู่ไหน เพราะว่าเราไปหาบ้านเขาแล้วหล่อนไม่อยู่ แล้วเหมือนผัวมันก็ไม่รับญาติด้วย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปหาด้วยตัวเราเองก็เลยมาถามบาทหลวง บาทหลวงก็เลยบอกว่าให้เราต้องมาข้างๆโบสถ์ตรงนี้ เนี่ยผัวมันทำงานเห็นไหม ก็ปล่อยมันทำงานไป โดยบรรยากาศก็สวยเห็นไหม ตะ หาได้ที่ไหน ชื่นชมเลย ภาษาเช็ก สวยงามพูดไง นี่ไงนี่คือเมียของไอออโต้นะ เจอสักทีหนึ่ง เหมือนเรื่องก็คุยกัน เหมือนเขาเรียกอะไรพี่แกอ่ะบางทีพี่แกจะมาสงบเขาเรียกสงบนิ่งเหรอ มาสงบจิตสงบใจที่นี่ โอเคแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน อันนี้ก็เรื่องที่เรามาขอกับเขาเนอะเรื่องเค้ก ตอบไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นอีกอยู่แล้ว ถ้าเกิดแบบว่าตัวเกมมาแล้วทุกคนสนใจ เดี๋ยวเราจะได้มาเสพในเรื่องจริงๆกันตอนนั้น ส่วนตอนนี้ดูระบบ <laughs> ง่ายๆไปอย่างที่ผมบอก ตามจริงอ่ะที่ผมมาตรงนี้ก่อนอ่ะเพราะว่าตรงสะพานอ่ะมันมีลาม้าติด ไม่ใช่ลาม้าดิลาติด มันเลยให้เราต้องมาทางนี้อยู่แล้ว นี่ไงพ่อหนุ่มลาคนเนี้ย <laughs> ตามจริงมันติดตรงสะพานนะ แต่ว่าเกมเขาอยากให้เราไปอยู่ฉากนั้นก่อน แล้วเราก็ต้องวนมาตรงนี้ ปึ๊บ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  นี่ไง สวนผึ้ง ผมก็เพิ่งรู้นะสมัยก่อนก็ทำกันอย่างนี้ เราเป็นแม่นะเนี่ยแต่แม่ดูสวยอยู่เลย แล้วแฟนเราไปไหนอะ อันนี้เราก็มาทำหาเจ้า beekeeper คนดูแลผึ้งแต่เหมือนเขาจะไม่อยู่ ก็ไม่เป็นไรก็ลงไปข้างล่าง ปึ๊บ อะ ใช่เราเดินมาตรงนี้ประตูแม่งปิด สวัสดี สวัสดีจ้า เสียงมันดังก้องเก้งก้องเก้งอะผมเพิ่งได้ยินอันเนี้ย น้ำแข็งเต็มเลย อร่อยอับไอเลย เสียงมันดังไปไหมมันยังดังไปอยู่ไหม ผมพูดใกล้ไมค์ดีกว่า safety ไว้จะได้ไม่ต้องมาหัดใหม่ นี่มีศพเด็กด้วยน่าจะเด็ก โอ้ my god เลย ต้องไปจากที่นี่ด่วนเลย ควิ้งเลยมึงรู้ความลับกูแล้ว คิดเหรอว่าความลับมันจะออกไปข้างนอกมึงก็ต้องตายไปพร้อมกับความลับอะไรประมาณนั้น แต่ยังไม่คิดว่าอาร์ตเขาจะทำแบบดูเกมสยองขวัญได้เลยนะเนี่ย ปึ๊บ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ว่าเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เราต้องขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ปึ๊บ มาเอาท็อต แล้วก็ต้องลงไปเอาไฟ อุ๊ย คือกูตอนกูเล่นจริงกูไม่เคยล่วงยังไงเนี่ย มา อันนี้กดเผาได้ ปึ๊บ เหมือนทั้งเกมเราต้องอยู่กับท็อตเลยอะ ใช่แล้วเหมือนเกมเนี้ย เขาห้ามเราอยู่ความมืดเว้ย เก็ตป่ะ ทุกชีวิตทุกชีวาต้องอยู่กับคบเพลิง ห้ามมืดเลยถ้ามืดเราจะเจ็บตัว อันนี้ เปรียบเสมือนจุด save ปึ๊บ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  ตรงไหนดี อุ๊ยตามแสงไปดีกว่า เอาละไฟจะหมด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 ไฟจะหมด เกมมันจะลุ้นตรงนี้นี่แหละ <laughs> โอเคแล้วลงไปอีก วิชา ตรงนี้ไปไหนนะ แค่นั้นมีอะไรมั้ง ปึ๊บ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  มา ไปต่อใช่กดตีได้ วิสวยอะ เอาฉากนี้เป็นปกดีกว่าไหม ขอ take a shot กับ1 2 3ไป สวยเห็นไหมคุณผู้ชม เชื่อผมโกหกที่ไหน อือ อือ อืออือแม่งกว่าจะลง แป๊บนึง อ๋อไม่ได้ต้องไปทางนี้เหรอ อึ๊บ ดึงดึงนั่นแหละ ปึ๊บทีนี้ทำงานแล้วไปลงเลย ชืบ ไฟจะดับไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น กูไม่ได้จะขึ้น ไม่มีขึ้นมีลงนี้ด้วย อย่างน้อยก็ยังเร็วหน่อย เฮ้ย โอเค ตรงนี้ต้องไปไหนนะจำไม่ได้แล้ว แป๊บนึงนะทวนความจำแป๊บนึง ทางนี้มา หักไม่ใช่ แล้วผมก็ได้แค่สงสัยนะว่าไอ้แมลงที่บินไปบินมาน่าจะเป็นแมลงที่แบบจ้องจะมาทำร้ายเราเนาะตอนไฟเราไม่มี ก็น่าจะใช่ ก็ปล่อยให้มันตอมไป ไป ปึ๊บ เอาซิ มันเป็นแนวเราต้องหาทาง อ๋อนี่ไง แล้วก็ต้อง keep a torch ตีเลย แป๊บนึง ตัวนี้มีอะไรไหม มีว่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเก็บวิญญาณนี่ได้อะไรนะ แต่ผมเก็บไว้ก่อนเผื่อมันดี อึ๊บ รอบนี้กูรอบเดียวไม่เหมือนตอนเล่นในนั่น เล่นรอบแรกตายบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟจะหมดไฟจะหมดไฟจะหมด เอ้ยได้จุดเซฟใหม่ มาต่อไปกันต่อเลยอุ๊ย มีลูกเล่นมีลูกเล่น แต่ผมลด เสียงเผื่อไว้ดีกว่าวะ อันนี้อะไรตั้งค่าปะ ไม่ใช่เนาะ ผม <laughs> ไม่รู้ภาษาเช็กอะเมื่อกี้ ภาษานี้ Around the world มากเลยนะ อันนี้อะไรอะเอาละไฟจะดับแป๊บนึงนะไฟจะดับไฟจะดับไฟจะดับ ฮึบ ฮึบ หมอบไหม ตรงนี้ไปไงนะ จำไม่ได้ว่ะ เออตรงนี้ โอ้ยเวละ เวละ เวแล้วเวละอ้าย ตายไหม ตายวะ <laughs> เห็นไหม มันต้องอยู่กับไฟไว้อะ เราประมาทไม่ได้เลย มา ไปกันต่อ จึ๊บ มา โอเค ทางนี้มีอะไรมีไหม เออมี ฮึบ นั่นแน่แมลงจ้อง อันนี้ก็ต้องดันกล่องมา เพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นทางที่แบบว่าเนี่ยมันต้องกระโดดเบิ้ล ปึ๊บ ฮึบ เอ้ยเอาสิ ไป วิญญาณ จึ๊บ เหมือนคบเพลิงนี้ก็หมดง่ายเหมือนกันเนี่ย มันพาเราไปไหนเมื่อกี้ อ๋อโอเคจุด save ใหม่เอาเลย งั้นเราต้องลงไปข้างล่างอยู่ดี เฮ้ยรีบจุดรีบจุดรีบจุดเลย จุดเพิ่มได้ไหม มันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะผมชอบเลยเสียงเหมือนซอมบี้อ่ะ <laughs> ย่อ ลูกคิดถึงแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยลืม ทุกครั้งที่เจอท็อตทุกครั้งที่เจออะไรที่มันจุดไฟได้อย่าพลาดเชียวนะ <laughs> เดี๋ยวอย่าชะล่าใจเหมือนผมนะ อึ๊บ มาได้จุด save ใหม่แล้ว สำหรับใครที่เล่นอยู่เล่นตามก็ทำตามได้เลยนะ เผื่อตัวเกมเต็มมา ได้พานี้ยังพอเป็นประโยชน์เอ้าแล้วกูจะออกมาทำไมเนี่ย อึ๊บ เอาสิล่วง เอาละ masterpiece มันอยู่ตรงนี้ ฉันต้องตามใช่ไหมใช่วิ่ง มา คิดเอาแล้วกัน <laughs> ตรงนี้กูตายบ่อยแค่ไหน ไปดูในเฟซได้เลย อันนี้เลี้ยวมาตรงนี้ปุ๊บเลี้ยวเดินขึ้น กระโดดเอ้ยเชี่ยวเวนเอ้ย เวนไอ้กูตามหน่อยเอาตาย โอ้ชิต โอ้ชิต โอ้โหไม่ทันว่ะ กดเผลอไปกดโดน Windows เห็นไหม Feel Felt เป็นช่องที่ตัวเอกตายบ่อยที่สุด <laughs> ทำไมกดไม่ได้ มีแค่รอบเดียวเท่านั้น ไม่มึงไม่มา วิ่งเลย อีกรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป ไม่ต้องโดด วิ่ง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  วิ่ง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  นี่รอมันมานั่นแหละโดดอีก มึงก็อย่าเร็วสิเฮ้ยรอกูด้วย กูรู้ตัวมึงเล็กกูรู้ตัวมึงพิ้ว ไม่ต้องอวดกูอย่างนี้ก็ได้ นั่นไงจุดจนได้กู ฮึบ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  โดดตามนี้ปุ๊บโดดตามนี้ปุ๊บโดดตามนี้ปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออปึ๊บเออ นี่มองหามองหามองหา ไม่ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ฮึบ ฮึบ นี่มาถึงแล้ว ฮึบหนีมัน ตรงนี้แหละแม่งหลอกกู <laughs> มันหลอกไป 3-4 รอบด้วย มา นั่นอะไรเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเป็นชื่อตำนานกี่เนาะ ใช่ไหม อะไรสักอย่างอะเอาเป็นว่ามันเป็นฮาแลกอะฮาเลก ใครรู้อธิบายเพิ่มเติมได้นะ gameplay คร่าวๆ นี่เพลง วิจอหนึ่งดีผมว่าเพลงเพราะนะ ชอบจัง ปึ๊บ ปึ๊บจึ๊บเลย ก้มต่ำไว้ วิ่ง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 กระโดดปีน <sighs> นั่นแหละ อุตตะ มาโผล่ตรง ข้างนอกเป็นไงคุณผู้ชม สวยไหม แล้วก็จบ Thank you for playing นะ work in progress ก็ demo นะเนาะ โอเคคุณผู้ชม ตัวเกมคร่าวๆก็เป็นอย่างนี้เนาะ คือผมจะแค่อยากให้เล่นแบบว่า เขาเรียก กระตุกต่อมความอยากดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ gameplay เป็นไงอะไรเงี้ย เป็นผมก็เป็นไงสวยใช่ไหมคุณผู้ชม โอเคถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะพูดคุยคอมเมนต์ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> โอเค ส่วนเกมหน้า part หน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับส่วนผมวันนี้ขอจากลาไว้ก่อนนะ แล้วเจอกันตัวเกมเต็มนะ สวัสดีครับ
Lonely nights, no end in sight. We used to hold so tight. Stars fade away one by one. Dreams we had now all undone.